ครราชสีมา หลายคนรู้จักท่านในฐานะพระนักพัฒนา พระนักบุญ ผู้ช่วยเหลือชาวบ้านไม่ว่ารวยหรือจน แต่ในอีกมุมหนึ่ง เรื่องเล่าที่ซ่อนอยู่ในวิถีชีวิตของหลวงพ่อคูณ กลับเต็มไปด้วยความลี้ลับ เรื่องของผีและสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เล่ากันว่า สมัยที่หลวงพ่อคูณยังเป็นพระหนุ่มๆ เพิ่งเริ่มธุดงค์ออกเดินป่า ท่านเคยพบเจอสิ่งที่เหนือธรรมชาติอยู่หลายครั้ง ครั้งหนึ่ง ท่านเดินธุดงค์ไปถึงป่าลึกแถวโคราช เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเลื่องลือว่ามีผีดุ ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ แม้แต่ชาวบ้านเองก็ไม่กล้าใช้เป็นทางผ่าน คืนนั้น หลวงพ่อคูณกางกลดใต้ต้นไม้ใหญ่ ท่านตั้งจิตอธิษฐาน ขอปักกลดหน้าที่แห่งนี้ เพื่อฝึกใจให้มั่นคง แต่พอตกดึก อยู่ๆก็มีเสียงฝีเท้า เดินวนอยู่รอบกลด เสียงเหมือนคนหลายคน แต่เมื่อท่านเพ่งมองออกไป กลับไม่เห็น